สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน กลับมาพบพ้อบ่าวต้นบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องมากินยำนะพี่น้องเด้อ ยำวุ้นเส้น ใส่ปลาหมึก ใส่หลายอย่างพี่น้องเอ้ย หมากถั่วฝัก หมากถั่วแน่นะพี่น้องเด้อ ก็เลยมาพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ กินยำมื้อนี้ ครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก็มากินยำพี่น้องเอ้ย เบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ก็มากินนำบ่าวต้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่คน มายามแลงคือเก่าพี่น้อง ถ่ายอยู่ห้อง ยามค่ำยามแลงคือเก่า บรรยากาศเก่าๆ พี่น้องเอ้ย ยามแลง ก็บ่ว่าหลายอย่างพี่น้อง ก็มากินนำกันเลยพี่น้อง มากินนำกันเลยพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ย ผักเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้อง มีผักกาดขาว แล้วก็มีผักแพว แล้วก็มีผักบุ้งนะพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้กินยำมื้อนี้ บ่าวต้นพาพี่พาน้องมากินยำเด้อ ยำวุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้น ยำมั่วเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ขนมจีนแน่ คักอยู่พี่น้อง แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ผักกาดขาวนะ แซ่บกันยามแลงพี่น้องเอ้ย ถ่ายห้องคือเก่าเลยพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย คักอีหลี คักเนาะ โอ้ พี่น้องเด้อ แซ่บก่อนเด้อ มากินนำบ่าวต้นนะพี่น้อง แซ่บ
อยากใส่มือ
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ่ายห้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีเสียงรบกวนนิดนึง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เพราะมันเป็นห้องแถวพี่น้อง <coughs> ขอโทษพี่น้อง ຈະພຸ້ນຫອມເນາະ.
ເອົາມືພີ່ນ້ອງ ມັນຈະແຊບ.
ແຊບອີ່ຫຼີ ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເອົາໂບະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ກິນຍຳວຸ້ນເສັ້ນກັບບ່າວຕົ້ນພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບໆກັນ. ເໝືອນມັນປາໝຶກໄປ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ເປັນວຸ້ນເສັ້ນຄັກ ຫຼາຍຢ່າງ. ຕີນໄກ່ພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ແຊບດີພີ່ນ້ອງ. ຄັກ ຄັກໄປຍັງພີ່ນ້ອງ.
อร่อยจังเลย
ໂອ້ ແຊບອີ່ຫຼີ.
ตั้งอย่างพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่กับขนมจีนเด้อพี่น้อง ซดน้ำพี่น้อง ถ่ายอยู่ห้องนะพี่น้อง แสงมันอาจสิบ่พอ ว่าเฮาถ่ายยามแลงพี่น้องนะ เฮาถ่ายยามแลง หลังเลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้อง ถ่ายยามแลง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มีหยังกะบ่าวต้นนี่กะสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ตรงนั้น
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บคัก ยำวุ้นเส้นสุดแซ่บอีหลีพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอา พี่น้อง คลิปนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเด้อ เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย กินอิ่มที่เรียบร้อย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กะฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวต้นบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง กะคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้องเอ้ย กะกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน